ถ้าเกิดข้าวโพด GMO ครับของอเมริกาเข้ามาในเมืองไทยจริงๆนะครับแล้วข้าวโพดไทยครับจะรอดหรือจะร่วงนะครับตามคลิปนี้เลยครับข้าวโพดนะครับ GMO เข้ามาในเมืองไทยเนี่ยผลก็ตกมาอยู่ที่ชาวไร่แล้วเราจะทำยังไงแล้วเราจะรอดไหมแล้วเราจะรอดยังไงอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะมีคำตอบนะครับก่อนอื่นเลยอเมริกาเนี่ยนะทำข้าวโพดจริงๆแล้วเนี่ยเขากำไรไหมนะบอกได้เลยนะเมื่อเทียบกันหน่วยต่อหน่วยนะครับจริงๆแล้วข้าวโพดประเทศไทยนะครับต้นทุนต่ำกว่าแต่ข้าวโพดบ้านเรามีผลผลิตที่ต่ำกว่าเหมือนกันนะครับข้าวโพดอเมริกาเนี่ย GMO เนี่ยนะครับเป็น GMO เนี่ยเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะเขาใช้กันเป็นข้าวโพด GMO ทั้งหมดเลยนะเขาได้ผลผลิตอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง สอง ตันต่อไร่ส่วนบ้านเราเนี่ยวนๆอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ตันนะถึงตัน สาม ต่อไร่นะครับแล้วผลผลิตออกมาเนี่ยต้นทุนเมล็ดพันธุ์นะที่บอกแล้วครับข้าวโพด GMO เนี่ยจริงๆต้นทุนเมล็ดพันธุ์สูงมากนะไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อไร่ส่วนบ้านเราเนี่ยนะครับต้นทุนของเมล็ดพันธุ์ยังอยู่ที่ ห้าร้อย บาทต่อไร่นะครับการลงทุนต่างๆนะครับของอเมริกานะครับนะลงทุนไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์เนี่ยส่วนใหญ่แพงกว่าเมืองไทยทั้งหมดเลยนะยกตัวอย่างปุ๋ยนะปุ๋ยเนี่ยก็ตกไร่ละประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับส่วนเมืองไทยเนี่ยก็ตกไร่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทเอาแพงๆเลยนะส่วนค่าการจัดการต่างๆนะครับค่าไถค่าบำรุงนะครับหรือแม้กระทั่งเก็บเกี่ยวเนี่ยอเมริกาอยู่ที่ต้นทุนที่ประมาณไร่ละ สามพัน กว่าบาท สามพันสามร้อย บาทส่วนเมืองไทยเนี่ยไร่ก็ตกประมาณสัก สองพัน กว่าบาทนะครับ สองพันสองร้อย ก็ประมาณนี้สรุปแล้วเนี่ยมวลรวมแล้วนะครับเฮียตีเลยนะครับพวกอเมริกาล่าสุดเนี่ยราคาตกอยู่ที่ประมาณโลละหกบาทห้าสิบถึงเจ็ดบาทนะเขาได้ข้าวโพดตันแปดโดยเฉลี่ยทั้งประเทศนะได้เงินอยู่ตกประมาณสัก หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทนะครับแต่ต้นทุนครับก็ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าเหมือนกันนะครับแต่นะอเมริกาครับยังมีรัฐบาลอุดหนุนช่วยเหลือแล้วการที่เอาข้าวโพด GMO มาขายในเมืองไทยเนี่ยนะส่งมาในเมืองไทยก็เป็นส่วนหนึ่งนะของการช่วยเหลือเกษตรกรของอเมริกาเหมือนกันครับแล้วของเราตั้งรับได้แบบไหนนะถึงจะรอดนะครับอันดับที่หนึ่งเลยนะครับเฮีย confirm เลยว่าบ้านเราเนี่ยข้าวโพดทำได้สองตันทุกสายพันธุ์นะครับแต่จังหวะการใช้จังหวะการปลูกถ้าใครปลูกเป็นข้าวโพดแบบข้าวโพดปีนะอันเนี้ยต้องทำให้ได้ประมาณตันห้าถึงสองตันถ้าใครทำข้าวโพดให้น้ำนะครับสองตันขึ้นไปยังไงรอดแน่ๆนะครับถ้าสรุปคร่าวๆนะข้าวโพดอเมริกาอยู่ที่ตันละ หกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพัน หมายความว่าโลละหกบาทห้าสิบถึงเจ็ดบาทเฮียบอกเลยนะเราควรตั้งรับที่หกบาทถ้าเมืองไทยเราตั้งรับที่หกบาทแล้วหกบาทไปรอดเรารอดนะฮะงั้นหกบาทเนี่ยวันนี้นะหกบาทเนี่ยเราควรต้องทำข้าวโพดให้ได้ไร่ละ หนึ่งพันห้าร้อย โลขึ้นไปนะครับเราถึงจะรอดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย โลคูณด้วยหก สิบห้า หก เก้าสิบ ไร่ละ เก้าพัน นะครับนะแล้วต้นทุนเราอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเราก็จะเหลืออยู่ สองพัน กว่าบาทรอดครับผมทางนี้รอดแน่ๆนะงั้นแล้วเราจะทำให้รอดได้แบบนี้ได้อย่างไรเดี๋ยวคลิปหน้ามีคำตอบนะคลิปนี้ครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะครับแล้วอย่าลืมกดติดตามเฮียด้วยนะครับขอบคุณครับ